ป๊าดทุกคนประเทศไทยเพิ่นเป็นคนสร้างจรวดทำลายศัตรูทุกคน โอ้โหน้องรัฐเห็นแล้วยังอึ้งเนาะว่าประเทศไทยเพิ่นเป็นคนสร้าง ร่วมกับประเทศจีนทุกคน โอ้โห สุดยอดอลังการอีหลีทุกคน สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องรัตธิดา Channel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะทุกคน มื้อนี้น้องรัฐไปเลื่อนเห็นคลิปของอ่าประเทศไทยเพิ่นสร้างจรวด ดี ที ไอ หนึ่ง จี ทุกคน โอ้โห เห็นแล้วยังอึ้งเนาะว่าประเทศไทยเพิ่นสุดยอดอลังการอีหลีทุกคน เพิ่นสร้างจรวดทำลายศัตรูทุกคน โอ้โห บอกเลยว่าประเทศไทยเพิ่นมีอาวุธที่ร้ายแรงร้ายแรงอีหลีทุกคน ซึ่งน้องรัฐไปเลื่อนเห็นคลิปนี้ก็ยังว้าวเนาะว่าประเทศไทยเพิ่นคือเก่งแท้ทุกคน สร้างจรวดด้วย อ่าประเทศไทยเองเนาะทุกคน น้องรัฐก็สิพาทุกคนไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยว่าจะสุดยอดอลังการขนาดใดเนาะทุกคนกับอ่า อาวุธหรือว่าจรวดไทยเนาะทุกคน ไปชมคลิปพร้อมๆกันเลย
เองในด้านเทคโนโลยีทางทหาร สภากลาโหมจึงอนุมัติแผนแม่บทในการวิจัยจรวดเพื่อความมั่นคง วิจัยและพัฒนาจรวดหลายลำกล้อง เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพไทย ลดการนำเข้า เพิ่มการพึ่งพาตนเองในอนาคต ในการวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีจรวด สทป ได้สร้างโรงปฏิบัติการวิจัยและพัฒนาที่จังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดลพบุรี ติดตั้งเครื่องจักรขนาดใหญ่ มีเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ได้รับมาตรฐาน รองรับการปฏิบัติงานวิจัยจรวดเต็มรูปแบบ และพัฒนาสนามทดสอบอาวุธ ร่วมกับกองทัพเรือ ที่จังหวัดพังงา เพื่อใช้ทดสอบอาวุธยิงระยะไกล แบบหลายลำกล้อง ลดการใช้งบประมาณได้มากกว่า สองพัน ล้านบาท ในวันนี้จะพาคุณไปรู้จักกับขีปนาวุธพื้นสู่อากาศฝีมือคนไทย ที่ไม่แพ้ชาติใดในโลก กับเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง กองทัพไทยเรามีอะไรอยู่บ้าง มีกี่รุ่น เพียงพอจะป้องกันประเทศได้หรือไม่
ระบบ
ดี ที ไอ หนึ่ง ระยะยิงไกล หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร เป็นโครงการวิจัยแรกของสทป ดำเนินการวิจัยพัฒนาระบบจรวด โดยได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจากประเทศจีน ได้ซื้อเทคโนโลยีการผลิตจรวด ดับเบิลยู เอส หนึ่ง บี ไหวซื่อ เพื่อสร้างต้นแบบระบบจรวดหลายลำกล้อง หนึ่งชุดประกอบด้วย รถยิงจรวด รถบรรทุกจรวด ลูกจรวดแบบ ดี ที ไอ หนึ่ง จำนวน สิบสี่ นัด มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามร้อยสอง มิลลิเมตร ยาว หกจุดสาม เมตร น้ำหนัก เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัม น้ำหนักหัวรบ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ประกอบด้วย สี่ ลำกล้อง บรรทุกบนรถบรรทุกขนาด สี่ ตัน ดี ที ไอ หนึ่ง จี จรวดหลายลำกล้องแบบนำวิถีระยะยิงไกล หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เป็นโครงการต่อยอดความรู้จากจรวด ดี ที ไอ หนึ่ง รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจากประเทศจีนเช่นกัน เป็นระบบจรวดหลายลำกล้องแบบนำวิถีที่มีความแม่นยำในการยิงทำลายเป้าหมาย ดี ที ไอ หนึ่ง จี ติดตั้งบนเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องอัตราจร ขนาด สี่ร้อย มิลลิเมตร เป็นเครื่องยิงจรวดหลายลูกที่สร้างขึ้นโดยคนไทย โดยดัดแปลงมาจากจรวด ดับเบิลยู เอส หนึ่ง บี เหวยซื่อจากประเทศจีน ดี ที ไอ สอง จรวดสมรรถนะสูงขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ระยะยิงไกลที่ สี่สิบ กิโลเมตร เป็นการวิจัยและพัฒนาทั้งระบบขับเคลื่อน ระบบหัวรบ ระบบควบคุม ระบบฐานยิง ที่ระยะ สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร โดยเน้นใช้ชิ้นส่วนและวัสดุที่ผลิตภายในประเทศ และสามารถใช้งานร่วมกันกับระบบที่กองทัพมีใช้งานอยู่ โดยการติดตั้งชุดท่อยิงจรวด ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร บนรถถังยิงจรวดแบบสายพาน ยังมีจรวดดัดแปลงสภาพอากาศฝนหลวง โดยเป็นการนำความรู้จากจรวดสมรรถนะสูง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร จากพื้นสู่อากาศเพื่อปล่อยสารซิลเวอร์ไอโอไดด์ติดตั้งชิ้นส่วนลดความเร็วของจรวด เมื่อตกลงสู่พื้นเพื่อความปลอดภัยในบริเวณที่ปฏิบัติภารกิจด้วย จรก สามสิบเอ็ด และรถสายพานลำเลียง ลสพ สามสิบ คือการปรับปรุงสภาพจากของเดิมที่มีอยู่เพื่อติดตั้งแท่นยิงจรวดหลายลำกล้อง เพื่อใช้งานกับจรวด ดี ที ไอ สอง ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ยี่สิบ ท่อยิง บนเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องแบบอัตราจรแบบ สามสิบเอ็ด ที่มีชื่อเรียกทางราชการว่า จรก สามสิบเอ็ด ดี หนึ่งหนึ่ง เอ เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องแบบอัตราจรขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ถึง สามร้อย มิลลิเมตร พัฒนาร่วมกันกับบริษัท Elbit System อิสราเอล คาดว่าจะเข้าประจำการในปี สองห้าหกเจ็ด นี้ จรวดขนาด สามร้อยหก มิลลิเมตร ระยะยิงไกลที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และจรวดขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ระยะยิงไกล สามร้อย กิโลเมตร ระบบแท่นยิงจรวดเข้ากับรถบรรทุกทราท่าแบบ หกคูณหก ขนาด สิบ ตัน ดี หนึ่งหนึ่ง เอ ใช้แท่นยิงแบบโมดูล่า จะสามารถทำการยิง ระบบจรวดนำวิถี และจรวดไม่นำวิถีได้หลายแบบ ในขนาดลำกล้องที่แตกต่างกัน ใน สอง ชุดยิง โดยคาดการณ์ว่านอกจากจรวด ดี ที ไอ สอง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ที่พัฒนาในไทยแล้ว ยังรวมถึงจรวดนำวิถีแบบแมคคูล่า ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ระยะยิงหวังผล สี่สิบ กิโลเมตร ชุดยิง สิบแปด นัดยังมีจรวดนำวิถีเอ็กซ์ตร้า ขนาด สามร้อยหก มิลลิเมตร ระยะยิงหวังผลที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ชุดยิงละ สี่ นัด และจรวดนำวิถี Predator Hawk ขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ระยะยิงหวังผลที่ สามร้อย กิโลเมตร ชุดยิง สอง นัด ด้วยการถ่ายทอดวิทยาการจาก Elbit System อิสราเอล เช่นเดียวกับปืนใหญ่อัตราจรล้อยาง เอ ที จี เอ็ม Type แปดสิบห้า เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องอัตราจร ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร จากประเทศจีน ไทยเรามีทั้งหมด หก ระบบติดตั้งมารถถังแบบ Type แปดสิบห้า โดยใช้ลูกจรวดของ ดี ที ไอ สอง เอส อาร์ โฟร์ เป็นเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องอัตราจร สี่สิบ ท่อยิง ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ผลิตโดยบริษัทนอริงโก ประเทศจีน มีทั้งหมด สี่ ระบบ โดยมีแผนจัดหาเพิ่มอีก สอง ระบบ เพื่อให้ครบ หก ระบบ โดยการซื้อจะได้พร้อมรถจ่ายจรวด ระบบควบคุมและบัญชาการ และที่บังคับการ โตโยต้า พราโด ด้วยวงเงิน หกร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท จึงราคาเฉลี่ยระบบละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท โดยคจล เอส อาร์ สี่ เข้าประจำการเมื่อปี สองพันสิบสาม ในกองพันทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง โดยจะใช้ลูกจรวดแบบ ดี ที ไอ สอง ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร
ระบบ
รู้หรือไม่ ทหารอเมริกันนั้นไม่ได้มีหน้าที่ในการออกไปรบอย่างเดียว เขาจะทำอะไรนั้นติดตามรับชมต่อเลยครับ เก้า เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งใหญ่ในรัฐเนบราสกา สหรัฐอเมริกา นั่นคือเกิดน้ำท่วมขึ้นอย่างฉับพลัน โครงสร้างพื้นฐานทั้งสะพาน ถนน ได้รับผลกระทบ รวมไปจนถึงพื้นที่ทางการเกษตรก็ถูกน้ำท่วม ฝูงวัวซึ่งหนีน้ำไม่ทัน ก็ติดอยู่ที่เกาะกลางน้ำหลายวัน ผู้ว่าการรัฐได้ส่งกองกำลังพิทักษ์ชาติเนบราสกา และนายทหารอเมริกัน เพื่อเข้าช่วยเหลือทางอากาศ ในขณะที่น้ำไม่ลดลง ก็ได้มีปฏิบัติการที่มีชื่อว่า Operation Prairie Hare Drop โดยเจ้าหน้าที่ทหารสหรัฐช่วยกันขนย้ายก้อนฟางแห้ง ขึ้นไปบนห้องเก็บสัมภาระของเฮลิคอปเตอร์ชินุก ซี เอส สี่สิบเจ็ด เพื่อปล่อยให้ตกลงบนเกาะกลางน้ำ ให้เป็นอาหารของวัว ช่วยชีวิตวัวให้กับเกษตรกร ที่ติดอยู่เกาะกลางน้ำหลายวัน เจ้าหน้าที่ได้ส่งมอบมัดหญ้าแห้งทรงกลมจำนวน เก้าสิบสี่ ก้อน โดยแบ่งเป็นการส่งทางบก สิบสอง ก้อน และส่งทางอากาศ แปดสิบสอง ก้อน หญ้าแห้งส่วนใหญ่ได้รับบริจาคมาจากนอกรัฐ และมีอาสาสมัครลากเข้ามาให้ การระบุตำแหน่งของวัวนั้น อาศัยข้อมูลของประชาชน และเกษตรกรในละแวกนั้น การทิ้งก้อนหญ้าแห้งจากเฮลิคอปเตอร์ เป็นเรื่องใหม่มาก แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ การที่สามารถช่วยเหลือเกษตรกร และเจ้าของฟาร์มปศุสัตว์ได้ ปฏิบัติการใช้เวลาประมาณ สอง สัปดาห์ ตั้งแต่การส่งฟางแห้งก้อนแรก จนถึงก้อนสุดท้าย และยังสามารถช่วยชีวิตผู้คน ได้มากถึง หนึ่งร้อยเจ็ด คน สัตว์ สิบสาม ตัว ได้รับการช่วยเหลือ มีการจัดส่งน้ำดื่มบรรจุขวด จัดส่งเวชภัณฑ์ จัดส่งกระสอบทรายกว่า หนึ่งพัน กระสอบ ต้องขอบคุณทหารอเมริกัน และนักบินกองกำลังพิทักษ์ชาติทั้งหมดกว่า สี่ร้อยสี่สิบเก้า นาย ที่รับหน้าที่ภารกิจในครั้งนี้ และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใด อยากอุปการะค่าขนมให้กับช่องสิงหา Chanel ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันไม่ขาด
โอ้โห ทุกคนยอมรับเลยว่าประเทศไทยเพิ่นสุดยอดอลังการอีหลีทุกคนในการสร้างเนาะก็คือเพิ่นสร้างจรวดทุกคนสร้างด้วยประเทศไทยเองทุกคน โอ้โห เห็นแล้วยังอึ้งเนาะว่าเพิ่นสร้างจรวดอ่า DTI หนึ่ง จี ทุกคน ยิงไกลในระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบน้องรัฐถือว่าแบบไกลแฮงเนาะทุกคนในระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ มันบ่แม่นไกลๆเลยทุกคนอ่าก็คือประเทศไทยเพิ่นสร้างหรือว่าร่วมมือกับประเทศจีนเนาะทุกคนใช้ในเวลาการสร้าง สิบ ปีทุกคนเพื่ออ่าทดสอบ หรือว่าลองงานต่างๆเนาะทุกคน ก็คือประเทศไทยเพิ่นมีครบเครื่องแฮงอีหลีทุกคนบ่ว่าจะเป็นอาวุธ หรือว่าเครื่องบินรบหรือว่ารถถังอ่าโดรนบินต่างๆ ทุกคน ยอมรับเลยนะประเทศไทยเพิ่นมีอาวุธหลายแฮงทุกคน ถ้าประเทศใดคิดจะมาต่อกรหรือว่าอ่ามาต่อสู้กับประเทศไทยบอกได้เลยว่าเละตุ้มเป๊ะทุกคน ก็คือประเทศไทยเพิ่นมีครบเครื่องหลายแฮงอีหลีทุกคน เอาละเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องรัฐก็พาทุกคนมาชมอ่าการสร้างจรวดของประเทศไทยเนาะทุกคนอ่าฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปอ่าของน้องรัฐนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สบายดี